จูงใจ
จูงใจ
ครับ
ครับเมื่อเข้ามาบริหารปุ๊บเนี่ย ก็จะเสนอที่ประชุม เปิดประชุมสมัยวิสามัญนะครับเพื่อเอาโครงการต่างๆที่ตนเองหาเสียงเข้ามานะครับโดยไปดึงงบประมาณแปรยติจากงบประมาณที่เป็นข้อบัญญัติเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เอามาใช้นะครับซึ่งตรงนี้ตัวเองคิดในใจแล้วว่า จะได้ประโยชน์ยังไง
ครับ
จากโครงการที่คิด คือเหมือนกับประชาชนก็ได้ประโยชน์ตนเองก็ได้ประโยชน์นะครับทั้งที่ว่าโครงการต่างๆในข้อบัญญัติเนี่ย
อืม
มีการประชาคมมาแล้วนะครับซึ่งเป็นความคิดเห็นคนส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
การประชาคมมาแล้วเป็นข้อบัญญัติแล้วก็ไม่ได้นำมาใช้เนี่ยเป็นปัญหาก็คือทำให้ประชาชนเบื่อหน่ายนะครับเวลามีการประชาคมในท้องถิ่นครับ
ก็คือตามปกติแล้วเนี่ยการบริหารโครงการของท้องถิ่น
ครับ
จะต้องมีการประชาพิจารณ์ที่ขอความเห็นชอบจากประชาชนก่อน
ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้บริหารบางคน พอได้เข้ามาก็ไปหาเสียงมาบอกว่าจะทำโน่นทำนี่
ครับ
แล้วก็มาแปรยติขอแก้ไข
ใช่ครับเวลานี้ก็อ้างว่านโยบายผมเพราะผมต้องทำตามที่ผมหาเสียงเขาเลือกผมมาแล้วนะครับผมต้องทำตามอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับ ครับ
นะครับทำให้ข้อบัญญัติที่มาจาก ความต้องการของประชาชนน่ะ ที่มีการ ประชาพิจารณ์หรือทำถูกตามขั้นตอนน่ะถูกละเลยถูกเปลี่ยนครับถูกเปลี่ยนครับ
ถูกเปลี่ยน ไปเป็นอย่างจริงแล้วอย่างนี้เนี่ยมีข้อกฎหมายที่จะเอาผิดได้ไหมครับลักษณะอย่างนี้ครับ
ถ้าข้อกฎหมายที่จะเอาผิดนะครับว่าเขาทำได้นะครับเขาทำได้ก็คือเขาก็อ้างเขาก็รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงนะครับเขาก็มาตามขั้นตอนนะครับผ่านสภามา
อืม
แต่ในความที่ การปรับเปลี่ยนอย่างเงี้ยเมื่อถูกการตรวจสอบ ในกระบวนการตรวจสอบเราจะรู้ข้อพิรุธนะครับ
ครับ
เพราะเหตุใดต้องทำโครงการนี้นะครับแล้วโครงการนี้มีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหน
อืม เอื้อประโยชน์ให้ใครบ้างไหม
เอื้อประโยชน์แค่ไหนนะฮะอยู่ที่กระบวนการตรวจสอบของเราเราก็ต้องเข้มข้นนะครับเข้มข้นกว่าปกติเพราะโครงการไม่ได้มาตามปกติครับ
ครับ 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 อืม ครับหมายอย่างพวกนี้น่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้มีอิทธิพล หรือมีอำนาจพิเศษทำนองนี้ปปช.จะมีแรงสู้รบตบมือเหรอครับด้วยคนประมาณ10 กว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
<laughs> ตรงนี้นะครับถ้าเรื่องที่พูดตรงๆนะครับว่าถ้าอยู่เกินกำลังที่เราจะทำได้นะครับ
ครับ
เราก็จะต้อง รวบรวมรีบรวบรวมแล้วส่งให้ส่วนกลางนะครับหรือส่งเรื่องให้ส่วนกลางนะครับ
ครับ
ลงมาตรวจสอบเองนะครับเราต้องดูประเมินดูว่าศักยภาพเรานะขนาดไหนนะครับถ้าเรื่องใหญ่ๆใหญ่เกินกว่าขีดความสามารถของส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ อืม
เงินสมมุติว่าหลายร้อยล้านนะครับและเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับเราจะรับเรื่องแล้วก็
ครับ อืม
ส่งไปส่วนกลางแล้วให้ส่วนกลางเป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทนครับ
นี่ความร่วมมือระหว่าง กระบวนการยุติธรรมอื่นๆอย่างเช่นอัยการหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเนี่ยในพื้นที่ สามารถจะทำงานร่วมกันได้ไหมครับในลักษณะของการปราบปรามคอร์รัปชันตรงนี้เท่าที่ผ่านมาครับ
ครับตั้งแต่ปปช เขตพื้นที่นะ ตั้งมา 7-8 เดือนนะครับการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆไม่มีปัญหาครับอย่างปัจจุบันนะครับ ผมกราบเรียนว่าเราได้ประสานงานกับปปทนะครับ
ครับ
สามารถตรวจสอบได้ว่าเรื่องไหนที่ซ้ำซ้อนกันปปทรับไว้
ปปท. ก็คือฝ่ายทางข้าราชการป้องกันการทุจริตภาครัฐ
ใช่ครับท่าน
ใช่ไหมครับ
รวมทั้ง ทางสตงนะครับ
ครับ
ทางปปช
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ครับแล้วรวมทั้งกกตซึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
เราจะมีการที่จะเหมือนกับประสานกันตลอดนะครับ
ครับ
แล้วมีอะไรเนี่ยเราจะ ประสานเป็นการภายในได้นะครับว่า เรื่องลักษณะไหนเนี่ย มันเกิดขึ้นเยอะนะเราก็จะได้ข้อมูลจากทางสตงนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็จะระวังตรงนั้นนะครับแล้วก็ในการตรวจสอบต่างๆเนี่ยข้อมูลเนี่ยเราก็พยายามให้สตงตรวจเข้มข้นในลักษณะไหน
อืม
ที่ปปช เจอหรือว่ามีคำร้องมาที่ปปชครับนี่เป็นการประสานกันในระหว่างองค์กรตามกระบวนการยุติธรรมหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆไม่ค่อยมีปัญหาครับท่านครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือทำงานเป็นเครือข่ายที่จะประสานกัน
ครับ
นี่ปัญหาที่ หลายคนกังวลตอนที่ทำกฎหมายฉบับนี้นะครับว่าไปอยู่แล้วเนี่ยท่าน
ครับ
ผู้บริหารภูมิภาคทั้งหลายก็จะอึดอัดไหมว่าเหมือนกับมีคนไปจับผิดตรงนั้นเนี่ย เท่าที่ผ่านมามีความรู้สึกอย่างนี้ไหมครับ
แรกๆเขาจะอึดอัดนะครับผมเข้าใจดีนะครับแต่ว่าเราไปคุยยังไงบอกเรามาแบบมิตรนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราคิดดีทำดีนะครับทำที่สิ่งถูกต้องนะผมเนี่ยจะเป็นมิตรแท้ของท่านนะครับบอกทั้งท้องถิ่นเลยครับท่านก้าวเข้ามาที่ปปชท่านจะอุ่นใจว่า
ครับ
มีที่ปรึกษาดีๆนะครับไว้รอคอยท่าน นะครับจะไม่รอให้เกิดเหตุการณ์แล้วก็ ไปไล่จับผิดนะครับความคิดที่ไล่จับผิดเนี่ย ไม่มีนะครับทั้ง9เขตภูมิภาคของเรานะครับ
ครับ
นอกจากที่เป็นเรื่องที่ ร้องเรียนมาเราก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่หลักของเราคือให้ความรู้ นะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เพื่อนข้าราชการเนี่ยทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักนะครับส่วนที่ผลตามมานะครับในสังคมเนี่ยเราต้องยอมรับนะท่านครับว่าข้าราชการดีๆ ก็มีเยอะไอ้ที่ไม่ดีก็มีบ้างผู้บริหารท้องถิ่นที่ดีๆก็มีเยอะ
ครับ
ที่ไม่ดีก็มีบ้างแต่ที่ไม่ดีนะเราก็จะต้องดำเนินการตรวจสอบเพื่อให้เข้าสู่ระบบที่ดีครับ
ครับในส่วนนี้ก็เป็นภารกิจใหญ่ที่ผมคิดว่า
ครับ
ถ้าระบบปปชจังหวัดหรือปปชเขตจังหวัดนั้นเนี่ยสามารถทำงานได้ก็จะช่วยให้สิ่งอันนี้เนี่ยการคอร์รัปชันที่มีปัญหาของบ้านเมืองเราลดลงนะครับในส่วนที่ผมอยากจะเรียนถามอาจจะเป็นประเด็นสุดท้ายคือว่า ในส่วนของปปชที่ไปอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบกับของเดิมที่เรามีกับไม่มีเนี่ยความคุ้มค่าในตรงนี้